คุกในห้องยังไง หอมเร็ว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  เอาลู เอาไปเลย
บทบาทของเราก็คือหมอผี ซึ่ง skill การติดตัวของมันนั้นก็มีสอง
นี่โฆษณานะฮะ เปิดประตูเลย นี่ครับเปิดประตูแล้วไป ทำไมนายไม่มีอาวุธ ผมจะใช้มือเอาคลิป โอ้ เอาเลยโอ้โหคุณลงไปเลยไป พวกเราไม่มีป้อมแต่พวกเราเดินมา โอ้ยอย่าเจ็บขาเลย โอ้ดีขอโทษนะครับคุณมีเกาะยังไม่ใช่เหรอเอ้ยเวียดยิงเลยผมไม่มีคนเดียว เราเล่งแล้วเราก็ พวกเราเล่นแล้วพวกเราก็ยิงเลยเนาะ ยิง โอ้ย ขาพวกเรา โอ้พวกเขาเป็นไรเราไปฉีดยาให้ก่อน อ่ะ เจ็บ โอ้ย ทำไมเจ็บไม่เจ็บไปค่ะเนี่ยเอายามันหมดแล้ว ยามันหมดแล้ว เอา มันจะยิงได้เหรอมือเนี่ยยิงได้เลย เล่งไปที่ตรงนั้นแล้วเราก็ ดูที่ว่ามันจะโดนไหม อืมไม่เป็นอะไรมีเกาะอยู่ อืมรอดไป แล้วก็เดินหน้าไปเลย อืมขอบคุณ ไม่ต้องขอบคุณหรอก มันยังไม่พวกมันยังไม่โดนสักนัดเลย ยิงอือ โอ้ยโอ้ยหน้าฉัน โอ้ยนอนฉันเลือดไหลแล้วเนี่ยอย่างนี้มันต้องโดนหน่อยสักนัดหนึ่งเอาไปยิงนะ ยิงไม่โดน ว้าย ขาเจ็บ ไปเลย ข้าไปแล้ว เดี๋ยวเข้าไปเถอะ โอเค เอาขอโทษนะ โอ้ยอย่าเหยียบข้าดี อู้ไปไปกว่าไปเร็วไปเร็ว อู้มันอยู่นั่นยิงเลยยิงเลย ไอ้ยิงไม่ยิงไม่โดนละเนี่ย ยิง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 เออเลือดไหลแล้วเลือดไหลแล้วอ่ะอ่ะโอ้ยตายแล้ว โอ้ พี่น้องของเราตายไปคนหนึ่ง อย่างนี้มันต้องโดนปืน ของเรา อือ โอ้ย โอ้ยโดนฆ่าเต็มเต็ม เอาอีกสักนัดไหม ได้ อือยิงให้เลย โอ้ยปืนข้าลอยแล้ว โอ้ย พี่ครับ พี่ชายของเราตายไปแล้วหรือว่า หรือว่าอันนั้นคู่สอนของเราตายไปแล้ว แล้วเราก็ลบออกไป อ้าหายไปแล้ว โอ้ยใครทำอะไรเนี่ยมันเสียบขาขาหัวขามาแล้วอือ โอ้โอ้โดนกำโอ้โอ้ กระจกแตก เอาไปอีกสักนัด อ้า เอื้ออ้อย เรียกลูกน้องมายิงโอเค เอาละลูกน้องมายิงเลยแล้วลูกน้องของมันก็มา นี่ เจ้าคำว่ามอสก็มา เจ้ามอสก็มา เอาละพวกเรานั่งนักเราก็เดินไปข้างหน้าเลยนะโอเคจะให้มันยิงตายละ เดี๋ยวข้าเดินไปเองก็ได้โอเคโอเค ข้าหวังว่าข้าจะไม่ตายนะ อุ้ยมันอยู่ตรงนั้นกัน เฮ้ยมันมาแล้ว ยิงเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันต้องโดนปืนของข้า สักนัดหนึ่ง ว้า เอือเราตาย อ้า มันฆ่าลูกน้องข้าข้าต้องฆ่ามัน เอือโอ้โหตายเลยครับ ปืนออกกับตัวเลย มีดก็แหวนไว้ตรงนี้แหละ โอ้ชิตเขาตายไปคนหนึ่งแล้วมีคนตายไปแล้ว เราไม่น่าเลยนะถ้าเราเดินไปตั้งแต่แรกเราก็คงตาย อ่า ปืนอ้า ฮู้ดออือโอ้ยทำไมยิง ฉันมันยิงไม่ได้ มันก็ยิงได้ไม่ใช่หรอวะ ว้าโดนหัวข้าไปเป็ดเดียวแต่ข้ายังไม่ตาย เออเข้าหน้า ดู จะบอกว่าไม่เจ็บได้ไงเจ็บหมดเลย ดูไว้ด้วยนะไอ้เจ้านี่ เจ้าก็พูด เออ เดี๋ยวข้าไปหานะเดี๋ยวข้าเอาปืนไป
บทบาทของเราก็คือหมอผี
แล้วไปแล้วโอเค นายยังอยู่ไหมยังไงรอดไหม รอดอยู่โอเค ตึงเข้าไปนัดหนึ่ง โอ้ย อือหือเลือด งั้นก็ต้องสู้ เออ โอ้ไม่ยาแล้ว เอาไป ป้า นายข้างหน้า เอาเอามาอือเวียบเข้าตัว ขายืนเนี่ยไหมแล้ว โอ้โห ขายืนได้อีกครั้งหนึ่งแล้ว โอ้ เออทำไมไม่มีปืนวะ ไม่มีใครดูป้อมเลยนะเนี่ย เอาเลยแล้วเรายืนนอนแล้วไปดีกว่า ไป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 ใช้มือเลยใช้มือเลย เดี๋ยวก็บอก ไป ไปเท้าค่ะ อ้าว โอ้กองทัพมันมาเยอะเลย แต่ว่าเราไม่มีกองทัพเรามีกันแค่สี่คนเดี๋ยวโบเรามีกันแค่สองคนเองนะอยู่คนหนึ่งยังไม่มาอยู่คนหนึ่งก็ยังไม่มา เรียกเขามา แล้วพวกเขาก็มา จึ๊บอีกคนหนึ่งก็ เอาปืนอันนี้ หนึ่งอัน อีกคนหนึ่งปืนอันเล็ก อันนี้โอเค มาแล้วครับโอเค โอ้แล้วก็สู้ยังเนี่ย โอ้ย แพ้ค่ะ เป็นอะไรก็ไม่รู้ มันพังได้ไหมเนี่ยพังได้ดิ ถ้านายจะพังแต่แต่ต้องตายนะไม่ข้าจะพัง เออ ยังไม่ได้พังก็ตายแล้วครับ โอ้ยตายแล้วเว้ย มันตายแล้วทำไปทำไมวะ พวกเราเดินเออเดินไปเลย เดินไปหาพวกมันเลย แล้วพวกเขาก็ได้ออกเดินทาง แต่ว่าไอ้พวกพวกนั้นมันยังไม่รู้ว่าข้างหน้ามันมีอะไร อือหือกองไฟเต็มเลย นี่ครับเป็นกองไฟแต่ว่าไม่เต็มแบบมันไม่เยอะ มันอยู่แค่ตรงกลางแต่ว่าพวกเขาต้องกระโดดไปไงแต่พวกเขากระโดดไม่สูง อ้ายกระโดดไม่สูง กระโดดไปเลยกระโดดข้ามไปข้างหน้า โอ้ยโอ้ย โอ้ พวกนายอยู่นั่นน่ะข้าจะไปตรงนี้เลย แล้วมันก็มีกับดักระเบิดโอ้ลืมไปเลยมันมีกับดักระเบิด ต้องยิงใช่ไหม ไม่ ท่านต้องหาอะไรดีแล้วพวกเขาก็เจอไม้มีด โยนไปทีเดียวก็นี่ก็คือ เฮ้ยอะไรอะโอ้ยโอ้โห โอ้ยโอ้ยนี่นะยังไม่แรงเกินถ้าแรงเกินนะข้าตายละ ไปเดินต่อ ขาข้าจะหลุดอยู่แล้วเนี่ย อ๋อนี่ไงเศษดำๆ เป็นระเบิด ใช่ระเบิด อย่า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 เดี๋ยวข้าตาย โอ้โหเกือบเหยียบแล้วเมื่อกี้นิดเดียว ไปแล้วนะโอเคครับ ระวังตายไว้ละโอเค มาสงครามนะไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเนี่ยสงครามจริงเลย ไปเลย เออโอ้ยโอ้ย โอ้ย ลูกค้าเจ้าอันนี้ โอเค ข้าถึงจุดหมายแล้ว เอาไปด้วยนะของนายน่ะ เฮ้ยมันโยนอะไรมาน่ะ รอบกันอย่าตายอย่าตาย เอ้ยมันโยนอะไรมาวะมันมีหรอวะเนี่ยอ้ายอ้าโอ้ โอ้ อ้าย ร้อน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  โอ้ หาอะไรมาช่วยดับข้ามที ร้อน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 โอ้ ร้อน โอ้โหเจ้าหน้าถูกเสียบ โอ้ยชิมันมันจะทำอะไรกับเราไหมเนี่ย มันเสียบขาไปแล้วเนี่ยโอ้ยยิงเสียบเข้าไปอีก โอ้ยยิงไปเลย ในการไม่ต้องไม่ต้องพูดหรอกว่าจะโดนใคร แล้วเราก็เอาปืนแล้วเอาคนที่ตายออกก่อนเอาไม่ใช่ไม่ใช่ นี่คนที่ตายก็มาอยู่ตรงนี้จะได้หายไป เห็นไหมผมบอกแล้วมันยังไม่ตาย มันยังไม่ตายนี่หว่าทำไมข้ายิงระเบิดแล้วมันยังไม่ตายวะยิงแม่งเลย ตายเปล่าวะ ไปดูดิ เขาก็ส่งกล้องไปดูโอ้โหตายเกือบหมด โอ้โหมันทำอะไรของมันเนี่ย แล้วมันแล้วมันอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ้า มันมันคือระเบิด ตายแล้วไงข้าตายแน่ๆทุกคนออกไป ข้าจะตาย โอ้ยมันระเบิด เดี๋ยวข้าตายหลบไปก่อน โอ้ยมันเป็นตองกองนี่แหละ มันจะแตกตอนไหนวะผมไม่รู้ แต่ว่าข้าต้องลุกขึ้นไปยิงสักนัดหนึ่งได้ไหมไม่ได้ ว้า อุ้ยโอ้โหปืนเสียบตาแต่ว่ามันมีเกาะอยู่ก็เลยไม่ตายนะ อีฮี อือ มันคืออะไรเนี่ยโอ้โห มันคืออะไร อย่านะ คือปืนมันปืนมัน เดินทำอะไรเนี่ย นี่นะที่ข้ามีวิชางานวิเศษเฮ้ยไม่มีด้วย มีอะไรวะอย่านะ อย่าล้มลงไปล่ะข้ารอดอยู่แล้ว ทางไหนวะเนี่ยโอ้เพื่อนเพื่อนกำลังนอน เข้าไปใกล้ดีกว่าเพื่อนกำลังนอนเฮ้ยอย่าอย่าบอกว่าอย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 ่าอะไรอะไรเพื่อนกำลังนอนเนี่ยไม่เห็นเลย ว้ายว้ายทำไมมันร้อนร้อนปกติ ว้ายบอกแล้วไงว่าอย่าเข้าไป นงู อือ เฮ้ยเฮ้ยออก วันนี้มันจะเด้งมาใส่ฉัน อ้าอ้าอ้าเจ็บขาเจ็บขาโอ้โหนี่นะที่ขายังไม่ตาย เอ้ยโอ้นอนในปืนนี่นะที่ไม่โดนค่ะ ว้ายอืออือเจ็บหน้าเลยเนี่ย